สถานการณ์ฝนตกในพื้นที่ภาคใต้นะคะหลังจากทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาประกาศเตือนนะคะว่าในพื้นที่ภาคใต้ไล่ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมายังคงจะต้องเกาะติดนะคะเรื่องของสถานการณ์ฝนตกที่เกิดขึ้นเนื่องจากหลังจากเมื่อวานนี้นะคะก็มีหลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมขังโดยเฉพาะที่จังหวัดพัทลุงค่ะ วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยานะคะพยากรณ์อากาศนะคะแล้วก็มีการประกาศเตือนให้พื้นที่ภาคใต้ไล่ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปยังคงมีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งต้องเฝ้าระวังปริมาณฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและก็อาจจะตกยาวไปจนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ โดยสภาวะฝนนะคะก็จะมีการตกหนักสลับเบาค่ะแล้วก็คลื่นลมบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีกำลังแรงส่วนประเทศไทยตอนบนนะคะมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางยังคงปกคลุมบริเวณตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้เป็นระลอกค่ะลมหนาวพัดมามากขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้โดยมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงก็จะลงมาปกคลุมอีกระลอกทำให้ลมหนาวก็จะพัดแรงขึ้นอากาศก็จะเริ่มเย็นลงในตอนเช้าโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนส่วนลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้จะส่งผลทำให้พื้นที่ภาคใต้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ไล่ตั้งแต่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีพัทลุง songkhla ปัตตานียะลาและก็นราธิวาสค่ะจึงขอประกาศเตือนให้ประชาชนระวังอันตรายที่เกิดจากฝนตกหนักฝนตกสะสมและลมกรรโชกแรงซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งแล้วก็ดินโคลนถล่ม ขณะที่เมื่อวานนี้นะคะปริมาณฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องมีรายงานนะคะว่าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชใจกลางเมืองรวมถึงจังหวัดพัทลุงตัวเมืองนะคะก็มีเหตุการณ์น้ำท่วมนะคะในพื้นที่เนื่องจากว่าปริมาณฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะก็มีการประกาศเตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังสำหรับปริมาณฝนที่ตกลงมาเพิ่มในช่วงวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ด้วย ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอ่าวไทยนะคะจะยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงโดยทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรค่ะขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนภาคอื่นๆนะคะก็ให้เฝ้าติดตามเรื่องของสภาพอากาศที่จะเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ ด้านปภจังหวัด songkhla นะคะก็มีการเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำกว่า ห้าสิบ จุดทั่วทั้งจังหวัด songkhla ค่ะเพื่อที่จะใช้ในการเร่งระบายน้ำพื้นที่เสี่ยงหลังจากมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัด songkhla ค่ะ จากการที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนนะคะว่าให้เฝ้าระวังพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้และก็อ่าวไทยในช่วงตั้งแต่วันพรุ่งนี้ขอไปค่ะตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนี้ ล่าสุดทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด songkhla นะคะมีการลงพื้นที่ไปขุดลอกนะคะพื้นที่ต่างๆนะคะที่มีปัญหาเรื่องของระบบการระบายน้ำในช่วงที่มีฝนตกหนักรวมถึงการติดตั้งเครื่องสูบน้ำกว่า ห้าสิบ จุดนะคะเพื่อเร่งระบายน้ำในพื้นที่เสี่ยงหลังจากฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่โดยเฝ้าระวังจุดสำคัญอย่างเช่นคาบสมุทรสทิงพระทั้งสี่อำเภอรวมถึงอำเภอเมือง songkhla ซึ่งได้รับผลกระทบจากกลุ่มฝนที่เคลื่อนตัวจากทะเลอ่าวไทยโดยขณะนี้นะคะก็ส่งผลให้บางพื้นที่เกิดน้ำท่วมขังเช่นในพื้นที่ตำบลเกาะแต้วอำเภอเมือง songkhla ค่ะซึ่งเจ้าที่มีการเร่งระบายน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ด้านนางสาวสุนารีบุญชุบหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด songkhla ระบุว่าตอนนี้ได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำรวมทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ เครื่องใน ห้าสิบเอ็ด จุดค่ะของอำเภอเมือง songkhla สิงหนครสทิงพระกระแสสินและก็ระโนดซึ่งเป็นพื้นที่ที่รับผลกระทบหนักที่สุดในช่วงนี้นอกจากนี้ทางปภ.ได้มีการขุดลอกคูคลองในพื้นที่เสี่ยงเตรียมพร้อมเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ